คุณผู้ฟังครับก็มาถึงช่วงที่2มรดกวิถีไทยนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดบ่อยๆว่าคนไทยมีความผูกพันกับพุทธศาสนาแล้วก็มักจะเดินทางไปทำบุญไหว้พระเมื่อมีโอกาสสำคัญหรือมีเวลาว่างนะครับสถานที่หนึ่งที่ผมเคยไป 2-3 ครั้ง แล้วก็ประทับใจและที่นี่ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆก็คือองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ จะพาคุณผู้ฟังย้อนยุคไปประมาณสัก 1,000 ถึง 1,600 ปี บริเวณแถวนครปฐมราชบุรีแล้วก็อำเภออู่ทองของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับซึ่งในขณะนั้นเป็นอาณาจักรที่มีความรุ่งเรือง มีชื่อว่าทวารวดี เมืองศรีวิชัยนะครับหรือที่ปัจจุบันก็คือนครปฐมนั่นเอง ถิ่นที่แห่งนี้นะครับเป็นศูนย์กลางของการติดต่อกับต่างประเทศ มีข้อสันนิษฐานว่าเราเคยติดต่อกับจีนอินเดียชวา จากหลักฐานโบราณวัตถุมากมายที่ขุดได้แล้วก็ยืนยันว่าเป็นจุดที่มีการติดต่อแล้วก็รับเอาศิลปะวัฒนธรรมจากต่างประเทศเข้ามานะครับ คุณผู้ฟังครับเมื่อพระพุทธศาสนาได้แผ่เข้ามาในย่านสุวรรณภูมินะครับ ศรีวิชัยก็กลายเป็นเมืองสำคัญทางพระพุทธศาสนาของอาณาจักรทวารวดี ถ้าสังเกตดูให้ดีนะครับ อาจจะยังไม่พบหลักฐานที่บ่งบอกว่าใครเป็นผู้สร้างพระปฐมเจดีย์แล้วก็สร้างมาตั้งแต่เมื่อใด แต่เดิมนั้นเรียกองค์พระปฐมเจดีย์ว่าพระประถมนะครับทอธงมอม้า ด้วยเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาบรรทมณที่แห่งนี้แล้วก็มีนิราศ ของสุนทรภู่แต่งไว้ก็คือนิราศพระปฐมซึ่งก็บรรยายไว้ได้อย่างน่าสนใจว่า ครั้งหนึ่งพระปฐมบรมธาตุสูงทายาทอยู่สันโดษบนโขดเขิน และทะมึนทึนทึ่งดังเชิงเทินเป็นโขดเขินสูงเสริมเขาเพิ่มพูน คุณผู้ฟังครับนักโบราณคดีได้รวบรวมหลักฐานแล้วก็วิเคราะห์ไว้แล้วนะครับว่าองค์พระปฐมเจดีย์นั้นเป็นเจดีย์แห่งแรกของประเทศไทยที่สร้างตามคตินิยมสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ซึ่ง พระเจ้าอโศกมหาราชก็ได้ส่งสมณทูตเนี่ยเข้ามาเผยแพร่พระพุทธศาสนาในย่านนี้ องค์พระปฐมเจดีย์นะครับก็มีลักษณะเป็นสถูปที่คล้ายๆในอินเดีย แล้วการสร้างเพื่อประกาศความยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนา แล้วก็มีอำนาจวาสนาของผู้สร้าง แต่ก็เหมือนเดิมครับก็คือไม่ปรากฏหลักฐานว่าใครเป็นผู้สร้าง และต่อไปนี้ก็เป็นตำนานเป็น เรื่องที่เราทราบกันดีเกี่ยวกับองค์พระปฐมเจดีย์นะครับก็เล่าสืบต่อกันมานะครับเรื่องก็มีอยู่ว่าพญากง เป็นกษัตริย์แห่งเมืองศรีวิชัยนะครับมีพระโอรสองค์หนึ่งชื่อพญาพานที่ได้ชื่อนี้ก็เพราะว่าขณะที่ประสูตินั้นพระพี่เลี้ยงได้เอาพานทองเนี่ยรองรับ ขอบพานเนี่ยกระแทกกับหน้าผากจนเป็นแผลติดตัวไปตลอดชีวิต โหรได้ผูกดวงแล้วก็ทำนายพระกุมารว่าเป็นผู้ที่จะมีบุญญาธิการมากจะได้เป็นกษัตริย์ต่อไปในภายภาคหน้าแต่ทว่าจะทำความผิดร้ายแรงถึงขั้นปิตุฆาตก็คือฆ่าบิดามารดาของตัวเอง พญากงจึงสั่งให้นำพระกุมารเนี่ยไปฆ่าทิ้งเสียตามคำทำนายที่คิดว่าเด็กคนนี้เกิดมาอาจจะทำให้พ่อแม่เสียชีวิต ส่วนมหาเล็กนำพระกุมารไปถึงป่าไผ่ก็ด้วยความใจอ่อนนะครับคุณผู้ฟังก็ไม่กล้าที่จะฆ่าทิ้งก็เอาทิ้งไว้ตรงนั้น ต่อมานะครับตามข้อสันนิษฐานบอกว่ามียายพรหม ซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงเด็กร้องจึง ไปดูด้วยความสงสาร จากนั้นก็เก็บมาเลี้ยงนะครับ แล้วก็เนื่องจากยายพรหมเนี่ยมีฐานะยากจนแล้วก็มีลูกหลายคนอยู่แล้วจึงยกให้กับยายหอมที่เป็นเพื่อนบ้าน ยายหอมก็เลี้ยงดูฟูมฟักพระกุมารด้วยความรัก จนเติบโตเป็นหนุ่มที่แข็งแรงหน้าตาหมดจดงดงาม วันหนึ่งพระกุมารเดินทางท่องเที่ยวไปจนถึงเมืองสุโขทัย แล้วก็พบช้างเผือกซึ่งตกมันอาละวาด ด้วยบุญบารมีของเด็กคนนี้ที่มีมาตั้งแต่กำเนิดนะครับพระกุมารทำให้ช้างตกมันนั้นเชื่องขึ้นมาได้ ความก็ทราบถึงพระเจ้ากรุงสุโขทัยพระองค์ทรงเมตตาก็เลยชุบเลี้ยงพระกุมารเป็นราชบุตรบุญธรรม คุณผู้ฟังครับเนื้อเรื่องก็เริ่มสนุกแล้วนะครับ วันหนึ่งพระองค์ก็ทรงมอบหมายให้พญาพานเนี่ยนำกองทัพไปตีเมืองศรีวิชัย ซึ่งพญากงก็ออกมารบทัพจับศึก ดังนั้นในศึกสงครามครั้งนี้พญากงก็ถูกพญาพานเนี่ยฆ่าตายซึ่งพญาพานก็ไม่ได้รู้ว่า แม่ทัพที่มาต่อสู้กับตนเองนั้นเป็นพ่อแท้ๆของตัวเอง ทีนี้คุณผู้ฟังครับบางตำนานก็เพี้ยนไปว่ายายหอมเนี่ยได้เลี้ยงพระกุมารจนเติบโตแล้วก็นำไปถวายเจ้าเมืองราชบุรี ซึ่งเป็นเมืองขึ้นของศรีวิชัย ซึ่งต่อมาราชบุรีก็เกิดแข็งข้อไม่ส่งเครื่องราชบรรณาการไปถวายตามปกตินะครับ พญากงจึงนำกองทัพมาปราบ ส่วนพญาพานเนี่ยเป็นแม่ทัพ ออกรบนะเป็นทัพหน้า แล้วก็ได้ฆ่าพญากงตายฆ่าคอช้างขณะทำยุทธหัตถีนะครับ คุณผู้ฟังครับตามธรรมเนียมของผู้ชนะ เมื่อพญาพานเข้ายึดเมืองศรีวิชัย ทรัพย์สมบัติของพญากงก็จะตกเป็นของพญาพานทั้งหมดรวมทั้งผู้คนด้วยนะครับ คราวนี้เรื่องก็ดูซับซ้อนเพราะว่ามเหสีซึ่งเป็นแม่แท้ๆของพญาพานก็จะตกเป็นทรัพย์สมบัติก็จะตกเป็นของพญาพานไปด้วยแต่ในขณะที่พญาพานจะเสด็จขึ้นไปตำหนักของพระมเหสีก็มีเรื่องปาฏิหาริย์ก็คือเทพยดาก็ได้แปลงร่างมาเป็นแมวแม่ลูกอ่อนนอนขวางบันไดไว้ แล้วก็ส่งเสียงปรามลูกแมวที่กำลังอ้อนจะกินนมให้พญาพานได้ยินว่าอย่าเอ็ดไปคอยดูนะลูก ว่าลูกเขาจะเข้าหาแม่ พญาพานได้ยินอย่างนั้นก็แปลกใจ แต่พอก้าวขึ้นบันไดไปก็ได้ยินเสียงแมวพูดซ้ำอีก จึงทรงตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าหากพระมเหสีเป็นแม่แท้ๆของตัวเองแล้วก็ขอให้มีน้ำนมไหลออกมาจากทรวงอกของนาง หลังจากนั้นก็มีการพิสูจน์นะครับคุณผู้ฟังและแล้วก็เกิดเหตุอัศจรรย์มีน้ำนมหลั่งออกมาจริงๆพระนางเองก็สังหรณ์ใจในแผลเป็นที่หน้าของพญาพานซึ่งคุณผู้ฟังทราบที่มานะครับของแผล รอยแผลเป็นอันนี้ เมื่อแม่ลูกลำดับความกันจึงรู้ความจริงทั้งหมด พญาพานก็รู้สึกโกรธที่ยายหอมเนี่ยปกปิดเรื่องนี้จนทำให้ตัวเองนั้นถึงกับต้องฆ่าบิดาของตัวเอง ด้วยความโกรธจึงสั่งให้จับยายหอมเนี่ยไปฆ่าทิ้งเสีย ซึ่งบางตำนานก็บอกว่าพญาพาน เนี่ยไม่รู้จักบุญคุณของคนที่เลี้ยงดูมา แต่เรื่องก็คล้ายๆกันนะครับ ด้วยความสำนึกในบาปที่ได้ฆ่าผู้มีพระคุณไปถึง2คน ดังนั้นพญาพานจึงได้ คิดว่ามีวิธีการที่จะไถ่บาปโดยการจะสร้างพระเจดีย์สูงเท่ากับนกเขาเหิน คุณผู้ฟังครับนกเขาเหินก็คือนกเขาเนี่ยมันจะบินสูงมาก ดังนั้นจะสร้างเจดีย์ที่มียอดสูงเท่านกเขาเหินเพื่อเป็นการไถ่บาปให้ลดน้อยลงตามคำแนะนำของ ที่ปรึกษาสมณชีพราหมณ์ ซึ่งก็ได้สร้างองค์พระปฐมเจดีย์เพื่อไถ่บาป ให้กับ ตัวเองซึ่งได้ฆ่าผู้ให้กำเนิดและก็ผู้มีพระคุณนะครับ คุณผู้ฟังครับและนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจขององค์พระปฐมเจดีย์ซึ่งมีที่มาที่ไปบวกตำนานที่น่าสนใจนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์การท่องเที่ยวจังหวัดนครปฐมที่นี่รวมเรื่องราวน่ารู้เรื่องอาหารการกินและประวัติมากมายของจังหวัดนครปฐมนะครับ คุณผู้ฟังครับก็มาถึงในช่วงมรดกภูมิปัญญาไทยนะครับ หากเราเดินทางไปแต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยนะครับเราก็จะนึกถึงของฝากจะนึกถึงอาหารที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญของท้องถิ่นนั้นๆสมัยนี้เขาก็เรียกว่าของกินของใช้ของดีประจำจังหวัดก็น่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้นะครับวันนี้ไปนครปฐมก็มีของกินของฝากที่น่าสนใจที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนครปฐมนะครับ คุณผู้ฟังครับถ้าไปนครปฐมหลายๆคนอาจจะนึกถึงเรื่องราวต่างๆและของฝากแต่ว่าวันนี้ผมจะแนะนำข้าวหลามเสวยนะครับก็เป็นคำเรียกขานของชาวนครปฐม ตั้งแต่สมัยที่นายพลวงศาโรจน์แล้วก็นายกเทศมนตรีสมัยนั้น นะครับก็คือนายสว่างแก้วพิจิตร จะต้องการให้มีการสาธิตการทำข้าวหลามถวาย รัชกาลที่9นะครับแล้วก็ มีการต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ซึ่งก็เป็นพระราชอันตุกะในสมัยนั้นณพระราชวังสนามจันทร์คุณผู้ฟังครับสำหรับข้าวหลามเสวยนั้น มีที่มาที่ไปน่าสนใจมีขั้นตอนการทำที่ค่อนข้างจะซับซ้อนมากกว่าข้าวหลามหนองมนที่ชลบุรีนะครับ ดังนั้น จะเล่าให้ฟังว่ามีความพิเศษการเตรียมตัวอย่างไรนะครับอันดับที่1การเลือกไม้ไผ่ก็นิยมใช้ไม้ไผ่ป่า ลักษณะของไม้ไผ่ที่ดีนะครับคุณผู้ฟัง ต้องคัดเลือกเอาเฉพาะที่ เป็นไม้ที่กำหนดที่จะให้ตัดมีลักษณะสวยงามมีเยื่อหนาเท่านั้น ความร้อนที่พอดีขณะเผาแล้วก็ระยะเวลาที่เผาจะทำให้เยื่อเนี่ยแยกออกมาจากกระบอกไม้ไผ่ เมื่อไม้ไผ่เย็นลงเนี่ยก็จะหดตัว ก็จะหุ้มพันข้าวเหนียวทำให้สามารถเคาะเนื้อข้าวหลามออกมาได้จากกระบอกไม้นะครับโดยที่ไม่ต้องผ่า ไม้ไผ่ป่าที่นำมาทำกระบอกไม้ก็เป็นไม้ไผ่ป่าจากจังหวัดกาญจนบุรีสิงห์บุรีบ้างนะครับหรือบางทีจากประเทศเพื่อนบ้านที่กัมพูชา ซึ่งไม้จากกาญจนบุรีที่มาเผาข้าวหลามเนี่ยจะมีคุณภาพดีที่สุด ในแต่ละวันนะครับคุณผู้ฟังก็ใช้ไม้ไผ่สำหรับทำกระบอกข้าวหลามเนี่ยประมาณ 150 ถึง 200 ลำ แต่ละลำเนี่ยก็สามารถไปทำเผาเป็นข้าวหลามได้ก็ประมาณสัก10กระบอกนะครับ ส่วนการทำจุกสำหรับปิดปากกระบอกข้าวหลาม ก็ต้องเลือกจากใบตองที่มีคุณภาพ แล้วก็ สาเหตุที่ต้องใช้ใบตองเพราะว่าใบตองเมื่อถูกเผาแล้วจะทำให้เกิดความหอมนะครับ ซึ่งผู้ประกอบการอาชีพนี้ก็ต้อง ทำจุกปิดเอง ซึ่งเดิมเนี่ยเขาก็จะทำเก็บแยกจากตัวกระบอกไว้ ต่อมาเพื่อแก้ปัญหาว่ามีสัตว์เข้าไปหลบอยู่ข้างในกระบอกจึงปิดจุกทันทีที่เลื่อยไม้ไผ่นะครับส่วนการเตรียมข้าวเหนียวน้ำตาลเกลือถั่วดำกะทิแล้วก็วัตถุดิบอื่นๆเช่นไข่นะครับก็มีการผสมรวมกับข้าวหลาม ซึ่งยกตัวอย่างที่มีไข่ก็เป็นข้าวหลามสังขยานั่นเอง การบรรจุลงกระบอกนะครับก็เปิดฝาจุกออกแล้วก็เป่าลมเพื่อไล่ลมในกระบอกออก กรอกข้าวเหนียวดิบนะครับลงไปในกระบอกตามด้วยกะทิที่ผสมเกลือแล้วก็น้ำตาลแล้วให้เข้ากันให้รสชาติดีนะครับแล้วก็ปิดจุกตามเดิม คุณผู้ฟังครับการเผาข้าวหลามเนี่ยลักษณะการเผาก็ทำเป็นราวนะครับมี ราวเนี่ยมีขนาดความยาวประมาณ 1-2 วา ซึ่งจำนวนของข้าวหลามที่เผาได้ในแต่ละราวเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับความยาวของราวข้าวหลาม ซึ่งเดิมเนี่ยทำเป็นราวตั้งกับพื้นต่อมาก็พัฒนาเป็นราวที่ยกสูงขึ้นเพื่อให้ ยืนทำได้นะครับไม่ปวดหลัง ส่วนระยะเวลาของการเผาก็แตกต่างกันนะครับคุณผู้ฟังโดยเตาแรกเนี่ยต้องใช้เวลาเผาประมาณ 2-3 ชั่วโมง ต่อมาก็ใช้เวลาเผาน้อยลง ดังนั้นคุณผู้ฟังสังเกตที่ดีว่างานเผาข้าวหลามจึงเป็นงานที่ค่อนข้างจะใช้เวลามาก แล้วก็คนที่เผาข้าวหลามแล้วก็คนทำต้องมีความอดทนต่อความร้อนคอยเฝ้าคอยดูให้ดีนะครับ ส่วนการจำหน่ายเนี่ยช่วงแรกก็เป็นการผลิตเองขายเอง ก็เลยต้องใช้เวลาตลอดทั้งวันในการเตรียมงานในการเผาแล้วก็การขาย ต่อมาเนี่ยก็จะมีผู้ผลิตเนี่ยส่งให้พ่อค้าคนกลางที่มารับซื้อเพื่อไปขายต่อนะครับก็กลายเป็นปัญหาส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าอาจจะเผาแล้วได้ราคาไม่ดีต้นทุนสูงก็มีหลายรายที่เลิกอาชีพนี้ไปนะครับหลังจากที่เมื่อเผาทำตามขั้นตอนเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ข้าวหลามที่หวานมันอร่อยตามต้นฉบับของข้าวหลามนครปฐม หากต้องการให้รสออกมาแบบใดนะครับก็คนที่เผาก็จะเติม ส่วนต่างๆให้เหมาะสมต้องการให้มันต้องการให้หวานก็ให้เติมกะทิแล้วก็น้ำตาลลงไปนะครับ ถ้าสังเกตให้ดีนะครับคุณผู้ฟังรสชาติของข้าวหลามนครปฐมเนี่ยอาจจะแตกต่างกันบ้างเพราะเกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่นชาวบ้านแต่ละท้องที่ ก็มีลิ้นมีรสชาติที่ชอบแตกต่างกัน นะครับ ต่อไปจากข้าวหลามเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาถึงผลไม้นะครับก็คือส้มโอนครปฐมหรือส้มโอนครชัยศรีนั่นเองนะครับ คุณผู้ฟังครับส้มโอนครปฐมเนี่ยปลูกมากที่อำเภอนครชัยศรี อำเภอสามพรานอำเภอพุทธมณฑล ของนครปฐมจะเรียกกันว่าส้มโอนครชัยศรีเป็นหลักเลยนะครับก็เป็นผลไม้ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ออกสิทธิบัตร ซึ่งผลไม้เนี่ยเป็นที่บ่งชี้สภาพภูมิศาสตร์ คุณผู้ฟังหากจะเลือกซื้อส้มโอนครชัยศรีส้มโอ ก็จะนิยมปลูกแล้วก็มีอยู่ด้วยกัน5สายพันธุ์นะครับ ก็จะมีส้มโอพันธุ์ทองดี รสชาติก็จะหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยจะไม่ขมนะครับจะมีรสซ่า เนื้อจะสีขาวอมชมพูนะครับรูปทรงกลมแป้น เปลือกผิวจะบางนะครับอันนี้ตั้งข้อสังเกต มีต่อมน้ำมันเล็กๆนะครับซึ่งชนิดนี้เนี่ยชาวจีนเขานิยมบริโภคมากๆเพราะว่าสีคล้ายกับทับทิมเอาไปไหว้เจ้าก็เป็นสิริมงคลนะครับส่วนจะมานำรับประทานก็อร่อยมาก ต่อไปพันธุ์ที่2นะครับพันธุ์ขาวน้ำผึ้ง ก็รสชาติหวานอมเปรี้ยว เนื้อสีขาวอมเหลืองเล็กน้อยนะครับคล้ายกับสีของน้ำผึ้ง รูปทรงกลมนูนนะครับถ้าสังเกตบริเวณเปลือกเนี่ยเปลือกจะบางแล้วก็มีต่อมน้ำมันขนาดใหญ่ เนื้อแน่นน้ำหนักดีนะครับไม่มีรสขมแล้วก็รสซ่า เมื่อแก่จัดนะครับแห้งเนี่ยก็จะรสชาติดีคนไทยก็จะชอบพันธุ์นี้มากส้มโอพันธุ์ขาวน้ำผึ้งเนี่ยแก่จัดก็จะมีรสหวานมากกว่ารสเปรี้ยวลักษณะนะครับของส้มโอก็จะเป็นลูกหัวจุกยาวคล้ายกับลูกน้ำเต้า เนื้อสีขาวอมเหลืองอ่อนๆนะครับคุณผู้ฟัง ต่อไปก็เป็นส้มโอพันธุ์ขาวแป้นนะครับก็จะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยว ลักษณะลูกสั้นจุกสั้นนะครับส่วนผลเนี่ยคล้ายกับพันธุ์ทองดี เนื้อสีขาวแล้วก็ผู้คนนิยมเรียกว่าตลาดเนี่ยชอบมากสำหรับพันธุ์นี้นะครับส่วนส้มโอพันธุ์ขาวหอมรสเปรี้ยวนะครับลักษณะผลใหญ่เปลือกบาง น้ำหนักก็ดีด้วยส้มโอนะครับคุณผู้ฟังก็เป็นผลไม้ที่เป็นผลไม้พื้นบ้านที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดนครปฐมเป็นอย่างดีนะครับ สำหรับส้มโอนครชัยศรีที่ปลูกในอำเภอสามพรานอำเภอนครชัยศรีเนี่ย โดยรวมนะครับก็จะมีรสชาติหวานอร่อยเป็นที่ต้องการของตลาดโดยทั่วไป ก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและข้อสำคัญก็คือมีขายอยู่ทั่วไปทั้งจังหวัด แล้วก็บริเวณจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะครับ และนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจของกินของฝากจากจังหวัดนครปฐมนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์การท่องเที่ยว จังหวัดนครปฐมที่ได้นำเสนอของดีประจำจังหวัดนครปฐมไว้มากมายทีเดียวนะครับ